ขายของต้องหลบๆซ่อนๆนี่มันอะไรกันเนี่ยคุณเอาอะไรมาให้ผมเนี่ยเอะอะก็จะจับ
พรบ
กฎหมายช่วยอะไรผมได้ไหมล่ะมันไม่ขายจะได้ตังค์ไหมคุณเอาตังค์ให้ผมดิ
คุณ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 มั่นใจได้
แล้วผมจะกินอะไรรัฐช่วยอะไรผมอ่ะรัฐช่วยอะไรผมไหม
ครับ เขาให้คุณขายได้เข้าใจไหม
คุณเอาตังค์ให้ผมที่ผมจะปิดร้านเนี่ยขายของต้องหลบๆซ่อนๆนี่มันอะไรกันเนี่ย คุณเอาอะไรมาให้ผมเนี่ย เอะอะก็จะจับ
ไม่ใช่พี่
อธิบายผมฟังที
คือเขาแจ้งมาเข้าใจไหม
เขาแจ้งมาใครแจ้งมาผู้บังคับบัญชาคุณหรือเปล่า
ก็ชาวบ้านมาเขาเขา
ใครชาวบ้าน
แข่งแพร่เชื้อโควิดเข้าใจไหม
มันติดไหมร้านผมติดไหม
เอาเขาห้ามไหมล่ะกฎหมายอ่ะพรบ
กฎหมายช่วยอะไรผมได้ไหมล่ะ
พรบควบคุมโรคอ่ะเขาห้ามไหม
มันติดไหมร้านผมมาไปตรวจดูสิ
มันสุ่มเสี่ยงนะที่จะแพร่เชื้อเข้าใจไหม
มันไม่เคยในร้านติดหรอก มันไม่ขายจะได้ตังค์ไหมคุณเอาตังค์ให้ผมดิ
คุณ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 มั่นใจได้ไงว่ามันไม่ติดอ่ะคุณมั่นใจได้ยังไง
ก็เอามาตรวจสิครับเครื่องผมก็มีตรวจเนี่ย
ไหนดูนี่ ไหนมีไหมล่ะไปตรวจสอบเลย
มีครบชุดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แล้วไหน
มีตาไหมนะมองดูสิ
เขาห้ามนะพี่เข้าใจไหม
แล้วผมจะกินอะไร
เขาให้ขายได้แต่ห้ามกินนะห้ามกินในร้าน
จะให้นั่งกินที่ไหนล่ะครับ
ใส่ถุงไง
ใส่ถุงไปกินที่ไหนโรงงานน่ะ
เอ้าอันนั้นมันก็เรื่องของเขา เขาจะไปกินที่ไหนเขาไม่ให้กินในร้านเขา
ทำไมคุณพูดอย่างนี้อ่ะ
จริงมันเรื่องจริงครับ
เราผิดผมยอมรับผิด
แต่ใจเย็นๆเขาวันนี้เขามาเตือนเฉยๆยังไม่ได้อะไร
เออก็พูดไปทีมาเตือนเราไม่ได้มีใบเตือนมาก่อนนี่
นายก็สั่งให้ตรวจสอบว่าคุณเนี่ยบัตรประชาชนอะไรต่างๆอ่ะ
ผมคนไทย
ไม่ใช่เจ้าของร้านชื่ออะไรผมจะรู้ได้ไง
ผมเพิ่งมาเปิดนี่ได้ยี่สิบกว่าวันเนี่ย
ก็นั่นน่ะดิครับ มันถึงไหนแล้วพี่มันยุคไหนแล้วเนี่ยเข้าใจไหม
ผมไม่สนหรอกยุคไหนผมขออย่าอดตายก็พอ
มันมีความผิดนะถ้าเราไม่เชื่อฟังคำสั่งรัฐใช่ไหมครับ
รัฐช่วยอะไรผมอ่ะ
เอา เขาให้คุณขายได้เข้าใจไหม
รัฐช่วยอะไรผมไหม คุณเอาตังค์ให้ผมที่ผมจะปิดร้านเนี่ย
บอกล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ อ่าเจ็บแล้วจบไปไงเจ็บแน่แต่แม่งไม่จบเลยจุกรู นะเจ็บแต่แม่งไม่จบ คนจบนี่คือใครครับประชาชนจบเลยครับอาชีพจบ ค้าขายจบ นะไม่มีงานทำจบ นะรถเลือดโดนยึดจบหมดชีวิตเหลืออย่างเดียวหลายคนบางคนก็ต้องไปจะผูกคอตายลมควันตายบ้างฆ่ากันตายบ้างอะไรต่างๆโอ้โหอันนี้เป็นเหตุการณ์จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ยต้องพูดแบบนี้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะครับอย่าหวาดกลัวนะครับอย่าหวาดกลัว นะอย่านะคะ นะ